นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ อ่ะสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง สองอย่างประเภทของวงดนตรีเรียนไปสองวงแล้วอะไรบ้าง อะไรนะ ออเคสตราออเคสตรามีทั้งหมด สาม มีอะไรบ้าง เล็กกลางใหญ่เล็กมีเท่าไหร่
20
20ถึง
40
40
40 ถึง 60
ใช่เปล่า40ถึง60ไปพากูหลอนไปด้วยเลย40เท่าไหร่60ต่อมาเป็นขนาดกลาง60ถึง80ใหญ่
80
มีอะไรภาษาอังกฤษ small medium full สามอย่างนะครับ แล้วก็อะไรอีกอีกวงนึงคือ chamber music มีตั้งแต่กี่คนขึ้นไป
2 9
2ถึง9 chamber music 2ถึง9 สองคนเรียกว่า ดูโอสามคน
Trio
มือจับหู มือจับหู7คนเรียกว่า ยกมือ7คนจะตอบได้7คน7คนเรียกว่าอะไร
Septet
Septet โอเคเอาเร็วเอา โอเค มือจับหูมือจับหูนะ Septet 4คนเท่าไหร่นะ4คนเรียกว่า อะไร Quartet อ้าวจับหูไว้5คนยกมือ ดีได้ดีอะไร ฮะ5คนนะ เฮ้ยเมื่อกี้เขาถามเรานะ5คนเรียกว่าอะไร Quintet
ก็ตอบ Quintet
ไม่ quintet
ถ้าเบจาวัว
โอเค6คนเรียก sextet 7คน septet 8คน octet 9คน nonet เรียนไปแล้ว2ประเภท วันนี้เราจะมาเรียนเพิ่มประเภทสุดท้ายก็คือวง band วง band มีวงอะไรบ้าง Symphonic Band แล้วก็ วงอาทิตย์แล้วก็ แนวชาวบ้านแล้วก็วงที่แจ๊สแล้วก็ Shadow โอแล้วก็ string combo แล้วก็ folk song เริ่มที่ วง Symphonic Band Symphonic Band เป็นวงที่มีเครื่องเป่าเป็นเครื่องตีสำคัญนะครับประกอบไปด้วยเครื่องโดมไม้โดมทองเหลืองเครื่องตีเครื่องกระทบแล้วก็มีดับเบิลเบสเข้ามาด้วย จัดดับเบิลเบสไหม ดับเบิลเบสเอามือจับหู ดับเบิลเบส อยู่ในเครื่องดนตรีประเภทอะไร ยกมือยกมือ
ดีดหรือเปล่าคะ
ไม่มีเครื่องดีดไม่มีเครื่องดีดอะไรนะ เครื่องสาย นะครับเครื่องสายหรือว่า string นะครับ ไป อันนี้คือวง symphonic band นี่ symphonic band คล้ายๆกับ ออเคสตรานะครับ ออเคสตราเนี่ยจะมีพวกเครื่อง string คือเครื่องไวโอลินวิโอลาเชลโลแต่ symphonic จะไม่มีจะมีแค่ double bass อย่างเดียวอันนี้คือความต่างระหว่าง symphonic กับ ออเคสตราเข้าใจ เข้าใจนะ ต่อไปเป็นวง โยธาทิตเรียกว่าดุริยางค์บ้างอะไรเงี้ย เครื่องตีในวงประกอบด้วยเครื่องลมไม้ลมทองเหลืองเครื่องตีหรือเครื่องกระทบนะครับ มีอะไรบ้าง ทรอมโบนอะไรอีกทรัมเป็ตแซกโซโฟน
สเล
กลอง snare กลองใหญ่ มีอะไรอีก เดี๋ยวมีอะไรอีกรู้จักอะไรอีกไหมชิงโอ้ชิงไม่มี
ค่ะ
ฉาบมีฉาบใหญ่ กลองยาวก็ไม่มีนะ กลองยาวไม่มี นี่คือรูปของวง วงดุริยางค์นะครับ วงโยธาทิต ต่อไปเป็น
เตวง
แตรวงชาวบ้านแตรวงชาวบ้าน เป็นวงที่พบบ่อยในชนบทอย่างว่าเราเห็นหมดงานศพงานแต่งงานบวชมีหมดแตรวงตามพื้นบ้านก็จะเล่นเพลงพื้นบ้านนะครับ เป็นวงดนตรีขนาดเล็กจัดอยู่ในเครื่องตีตามสภาพเท่าที่มีบางทีก็อาจจะมีกลองยาวนะ ติดกลองยาว มีอะไรก็เอามาเล่นนะครับส่วนมากจะเป็นเครื่องเป่านะครับกับเครื่องที่ให้จังหวะนะครับ นี่ก็คือแตรวง พื้นบ้าน ต่อไปเป็น วงดนตรีแจ๊ส เป็นวงที่เกิดขึ้นโดยทาสเลยสมัยทาสเลยสมัยเก่าๆเลยของชาวแอฟริกันพัฒนารูปแบบมา เป็นการผสมผสานนะครับของดนตรีแอฟริกันกับดนตรีอเมริกันนะครับดนตรีแจ๊สเนี่ยจะมีหลายลักษณะเป็นแจ๊สร็อก แจ๊สป๊อปเพลงป๊อปเพลงบลูอะไรเงี้ยเอามาผสมกัน เนี่ย ป๊อปมี modern มีนิวออร์ลีนมี สมัยใหม่สมัยเก่ามีเยอะเลยแต่ลักษณะเด่นของ วงดนตรีแจ๊สก็คือการ improvise หรือว่าการคิดสดด้นสดเลยนึกอะไรออกก็เล่นเคยมาเล่นแจมกัน มาร้องกัน ถ้าเป็นของไทยก็เหมือนเดี่ยวเดี่ยวโชว์กัน แบบเดี่ยวระนาดอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เป็นแจ๊สเขาดนตรีเขาก็จะเอามาโซโล่แข่งกันนะครับ วงดนตรีประกอบด้วยเครื่องลมไม้ลมทองเหลืองเครื่องสายเครื่องตีเครื่องกระทบหรือก็เครื่องลิ่มนิ้วนะครับ มานี้วงดนตรีแจ๊สก่อนนะเอาสักหน่อยนะ เปิดตีแจ๊สสักหน่อย ต้องดูเน็ตก่อน เพลง แอะ ใช่ใช่ มีความเป็นแจ๊ส นี่อะไร ชิงกันดิ
I said 219
อีอะ
took my baby away. Oh,
สะดุดสะดุดสะดุดเห็นไหมเนี่ย
took my baby away.
ถ่ายต่อเลยครับ ครับ
Well, 217,
นะแต่ แจ๊ส
gonna bring her back someday.
ร้องอยู่แล้วก็ มีแซกมีอะไรมีอะไรต่อเรื่อย
Well, baby, if you take the
โอ้โหโอ้โหพักเลยพักเลย มีพักเลย
and I will take
โอเคประมาณนี้แล้วกัน
you.
เดี๋ยวก็ให้ เอาต่อไป วงชาโดว์เป็นวงดนตรีขนาดเล็กใช้บรรเลงประกอบการขับร้องอันนี้การขับร้องเป็นส่วนใหญ่นะครับ บรรเลงเฉพาะเครื่องดนตรีเพียงอย่างเดียว เนี่ย เดียว เรียกว่าวงชาโดว์ประมาณนี้ ชาโดว์ ต่อไปเป็นวงคอมโบเป็นวงดนตรีที่มีขนาดเล็กเน้น ประกอบการขับร้องเป็นส่วนใหญ่นิยมนำไปบรรเลงตามร้านอาหารเรียกว่าสถานบันเทิงต่างเดี๋ยวนี้เห็นแถวงานวัดบ่อย วงดนตรีย้อนยุคอะไรเงี้ยนะ วงคอมโบ แต่ตัวที่เราเห็นบ่อยๆจะเป็น string combo ก็คือเอาวง shadow กับวง คอมโบมาผสมกันเป็น วงคอมโบ นี่ string combo นะครับผสมกันระหว่างวงอะไรกับวงอะไร shadow กับ คอมโบ เป็นการ จะมีเครื่องดนตรีอะไรเป็นสำคัญในวงนี้ มีกีตาร์เป็นเครื่องดนตรีเอกเลยสำคัญกว่าเครื่องอื่นนะครับ ประมาณนี้ ต่อไป วงดนตรี โฟล์กซองนะครับเป็นดนตรีที่มีขนาดเล็กที่สุดเลย มีผู้เล่นไม่เกินวงละ 3 คนแต่นิยมเล่นแค่คนเดียวเจอเลยร้านอาหารเดี๋ยวนี้ก็เจอบ่อยมากร้านกาแฟร้าน อะไรอีกที่เราเห็นวงโฟล์กซอง
ตลาดคาเฟ่
ก็คาเฟ่นะครับ สบายเลยเล่นคนเดียวกินคนเดียวอิ่ม นะครับจะเน้น เครื่องตีหลักเลยก็คือกีตาร์โปร่งนะครับหากมีเล่นมากกว่า1คนก็จะมีเครื่องตีอื่นมาประกอบด้วยก็คือ อาจจะมีคาฮองมีแซกโซโฟนมีเปียโนอะไรเข้ามาก็ได้ครับเปียโน ต่อไป ให้นักเรียนระบุประเภทของ วงดนตรีสากลให้ถูกต้องนะครับมา เจ้าหมู เจ้าหมูเจ้าหมูแล้ว วงเทวอาทิตย์เอาไหน
สาม
3ยกมือใครยกมือ
สองอะไร
ไม่เห็นก็ไม่เห็นข้างหลังยกมือ ตรงนี้ก็ได้แบบนี้ไปก่อน อะไรเลขอะไรนะ เลข3ถูกไหม เลข3 ต่อไปเจ้าผม เดี๋ยวไหม แต่วงชาวบ้านเลขที่เท่าไหร่บาวีบาวีเลขที่เท่าไหร่ โอเค2ไป ดึงเอาดึง โอเค ละต่อไปเป็นแจ๊สอันที่อะไร แจ๊สอะไรรูปที่อะไร4ต่อไป
หนึ่ง
ซิมโฟนิก 1สุดท้าย หมดละทั้งหมดมีทั้งหมด วงดนตรีสากลมีทั้งหมด
สาม
3ประเภท มีอะไรบ้าง1ออเคสตราออเคสตรามีทั้งหมด
สาม
3มีเล็กกลางใหญ่เล็กมีกี่คน40ถึง
60
60กลาง60ถึง ใหญ่
80
ต่อไปเป็นวง
เข็มแชม
Chamber Music มีตั้งแต่กี่คนถึงกี่คน
2 ถึง 9
2ถึง9 2คนเรียกว่า duo 3 trio 4
Quartet
5 quintet 6 sextet 7 septet 8 octet แล้วก็ 9 nonet แล้วก็วงสุดท้ายคือวง
โนเน แบ
band วง band มีวงอะไรบ้าง
ซิม
Symphonic symphonic อะไรนะ combo
แจ๊ส
แจ๊ส folk song แต่วงชาวบ้าน jazz combo อะไรอีก Shadow อะไรนะ อยู่ทางอาทิตย์ครบ8โอเคมีแค่นี้ ดังนั้นวันนี้หมดแล้ว ขอนักเรียนบอกมาแล้วบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ